มาเข้าเรื่องนั้นเลยลูกล่าสุดที่เราออกมาแบบ
เออ โดนทัวร์อีกแล้ว
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบใหม่ของ
อืม ค่ะ
Miss Universe แต่ว่าเรากลับโดนรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเราเต้ไปหมดเลยมัน
เต็มมาก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงบ้างเออ
อีกแล้วอีกแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันก็ มันก็เหมือนแบบเราก็แสดงความคิดเห็นใน ในแบบของเราเฉยๆ
เออเออ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยซ้ำ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามมาก็ตอบไปแค่นั้นเอง
เออตอนนั้น ตอนนั้นมีแบบแฟนคลับถามในไลฟ์ใช่ไหมว่า
ใช่
รู้สึกยังไงกับกฎนี้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มามี drama ในอีกวันหนึ่งแบบบ่ายโมงไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือ คือตอนแรกหนูก็ยังไม่รู้หรอก แบบผู้จัดการส่งมาว่าแบบหนูไปทำอะไรอีกแล้ว หนูก็แบบหนูทำอะไร หนูดูซีรีส์อยู่
เออ
<laughs> เออ
เออ
เราคิดไหมว่าคำตอบเราจะเออกลายเป็นดราม่าได้
เออ
ไม่คิด ไม่คิด ไม่งั้นหนูคงไม่นั่งดูซีรีส์แบบ
ตรง
แต่หลาย หลายคนก็โฟกัสที่คำ
ชิลๆ
คำพูดแบบว่า ซื้อมาก็เออ
มันตลก
ตลกอะไรอย่างเงี้ย
เออซื้อมาก็ตลกเปลี่ยนกฎใหม่ก็ตลก เออ
ไม่ คือคนน่ะ ก็คือคนที่ไม่ได้ดูในไลฟ์ทั้งหมดอ่ะเขาก็จะโฟกัสแค่ตรงนั้นน่ะซึ่งเราก็พูดโดยรวมทั้งหมดอยู่แล้วอะ
เออ เออ
แค่เราแค่รู้สึกว่า เออ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันควรที่จะเดิมๆของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องไปตามที่กฎเขาออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนซื้อ แล้วหนูก็ไม่ได้อยู่ภายใต้องค์กรเขา แค่นั้นเองอืม
เราก็เป็นคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ ก็ ก็ถามมาเราก็ตอบในความคิดเห็นของเราแค่นั้นเอง
เออแล้วกับทัวร์ที่มาลงโกรธเขาไหมลูก
ไม่โกรธค่ะ ก็หนูก็แค่รู้สึกว่าแบบทำไมเอะอะอะไรก็ต้องมาลงที่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ความทัวร์บางอย่างนะเอาคืน
อืม
ความทัวร์ได้ความทัวร์
อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะ
บ้างไหม
หนูแค่ หนูแค่บอกว่า เอ่อ ต่อไปหนูก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือถามมาไม่ต้องมาถามหนู
อืม
เพราะว่าคนน่ะก็จะเอาเหมือนไปบอกว่าแบบ เนี่ยทำไมไม่เหมือนเดิมเลย ไม่เหมือนตอนที่ประกวดใหม่ๆ แล้วแบบว่าดูเรียบร้อยนู่นนี่นั่น ตอนนี้ดูแรงขึ้น คือตอนนั้นน่ะ มันเหมือนเราเป็นเด็กค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ ไม่มีศัพท์คำพูดในหัวสมองอ่ะน้อยค่ะ ตอนนี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย เพราะพี่กระเทยเลย
เรียกว่าสะสมประสบการณ์เยอะ
ใช
เอ่อ
เพราะพวกคุณเลยค่ะ
เออ
แสดงแสดงว่าเราก็หน่อยพอสมควรจากคอมเมนต์ที่แบบต่างๆนานา
มันก็นอยค่ะ คือหนูก็เป็นคนเก็บคำพูดคนมาคิดอยู่แล้วอะ
อืม
แต่ว่า แต่ว่าก็นี่แหละค่ะ พยายามแบบไม่เปิดไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่
โอ้
จริงเปล่าเนี่ย
แต่ไม่ไม่คิดจะฟ้องแต่ว่าแคปไว้
แคปไว้
อ๋อ
แคปไว้ดูเล่นๆ
อ๋อแต่ถ้าถึง
นึกครึมขึ้นมา
นึกครึมเมื่อไหร่
ถ้าฝนฟ้าคะนองก็โอเค
เออ
ถ้ามันอะไรมันเกินเลยไป เราก็ควรที่จะแบบ
แคปไปเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
มีถึงมี
ว่าเจอทุกรอบ
ไม่คือไม่ใช่แค่หนูแคปคนเดียวนะ มีแฟนคลับแบบ
อ๋อ
ช่วยกัน
ฝากช่วยแคปกันมาเยอะมาก แล้วก็ส่งมาให้หนูอ่ะ เพราะบางสิ่งบางอันน่ะ ก็คือเกินไปหนูไปฆ่าเขาหรือว่าหนูไป
เออ เช่นเช่นเช่น
คือบางคนเขาก็เหมือนแบบว่าด่าเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
หนูก็แบบ ฮะ ฉันทำอะไรคุณหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเออ
กับการที่ทัวร์มาลงแบบนี้เราเรามีแบบเฮ้ย
เกราะป้องกัน
ส่งถึงเออ
ก็ตอนนี้หนูก็ต้องฮีลใจตัวเองก่อนค่ะ
เออ
แล้วก็ยังดีที่ ที่มีแฟนคลับที่หลายๆคนก็เข้าใจหนู แล้วก็ แล้วก็ให้กำลังใจหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ แต่หนูก็บอกไปแล้วว่าหนูก็จะเชียร์ในแบบของหนู ไม่ใช่ว่าหนูจะไม่เชียร์นางงามหรือว่าจะไม่อะไรเลยนะ
เออเออเออ
หนูก็จะเชียร์ในแบบของหนู แต่ว่าหนูขอไม่ออกความคิดเห็นอะไร ถ้ามาถามอะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะไม่ตอบอะไรค่ะ
จากเรื่องนี้มีผู้ใหญ่มี เขามีเอฟเฟกต์มาถึงเราบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีก็หนูก็นั่งคุยกับแม่ปุ้ยปกติ
อืม
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะพูดเรื่องนางงามน้อยลง
ใช่ค่ะ
แต่เราทายแม่นตลอดเลยนะ
อืม
เออโพน้ำตาล
เป็นหมอดูปะเนี่ย
แต่หนูทายทีไรหนูก็ทัวร์ลงทุกที
น้ำตาลชอย
โอ
อ่ะ
้
เออ
แล้วมันมีเรื่องเนี้ยพอ
แต่มันก็ตรงตลอด
ไปไปลงคนอื่นบ้างได้ไหม
ไม่น้ำตาลแล้วพอเจอเรื่องเนี้ยที่หนูบอกว่าหนูจะไปเชียร์แอนโทเนียสรุปว่าหนูยังไปอยู่ปะ
เออ
หนูก็ยังอยากไปอยู่ค่ะ ตอนนี้หนูก็กำลังคุยกับสปอนเซอร์อยู่ เพราะว่าหนูก็อยากไปเชียร์น้องโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเราก็เราก็แยกแยะค่ะ คือเราไม่ใช่ว่าเราจะเหมารวม เราน้อยแล้วเราจะเหมารวมไปซะทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็คืออยากให้กำลังใจแอนโทเนียมากกว่า
ให้คำแนะนำน้องยังไงบ้าง
แสดง
โอ้ได้คุยค่ะ ก็ก็ได้เจอกันในงานหลายงานมากๆเลยหลังหลังจากน้องมงอะค่ะ ก็ได้คุยน้องก็มาขอคำปรึกษาว่าแบบเออหนูต้องไปทำยังไงนู่นนี่นั่น เราก็บอกว่าให้เขาแบบ joy กับทุก moment ที่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้าเราไปเครียดอะมันจะออกทางสีหน้าเราชัดเจน เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ออกสีหน้าชัดเจนมากอะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่
อืม
เงี้ยค่ะ เราก็บอกน้องให้คำแนะนำน้องอะไรที่เขาดีอยู่แล้ว เราก็ให้เขาดีมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าในความรู้สึกเราแล้วปีนี้ก็มีลุ้น
อุ้ยเราก็ต้องลุ้นทุกปีอยู่แล้วอืม
แล้วแฟนๆเชียร์ให้ตั้งหม้อกลับไป return แก้มือพอไหมคะสำหรับกฎใหม่ที่เพิ่งโดนทัวร์ลง
ต้องมอง อ่ะเออถ้าสมมติว่าน้ำตาล จะเป็นคนไปประกวดเนี้ยเราพร้อมไหม
ฮัลโหล
กับกฎเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล เอาเลยค่ะถึงใกล้แล้วค่ะ
จะดีเหรอ
เออ
<laughs> ไม่หรอกหนูหนูว่าให้ให้ให้คนใหม่
ใกล้แล้วนะคะสำหรับ มินิคอนเสิร์ตของเรานะคะ
ๆเข้ามาดีกว่าค่ะเพราะว่า
เออ
แต่ว่ารอกันสักครู่ในช่วงนี้นะคะสามารถจะมาจับจองพื้นที่
เราก็อยากเห็นศักยภาพของของหลาย ๆคนที่แบบมาประกวดมากกว่าค่ะ
คือเหมือนคำนั้นของเราคิดว่าเราที่สุด
หน้าเวทีได้นะ
ดีที่สุดแล้ว
แล้ว
แฟนๆเตรียมกรี๊ดวอร์มเสียงได้เลย
พอแล้วค่ะพอแล้วให้หนูไป ทำมาหากินแล้วก็เก็บเงินเลี้ยงครอบครัวดีกว่าอะไร
อ๋อ ไม่มีการวอร์มเสียงอ๋อ
ไม่มีอะไรที่ต้องแก้ตัว
อย่างเงี้ย
อย่างนี้ได้เพื่อกรี๊ดให้ทีเจ
ไม่มีค่ะเพราะว่าทำดีที่สุดแล้ว
โอเค
ตาลขออีกหนึ่งเรื่อง
ของเรา
เออ
ค่ะวันนั้นงานแฟชั่นโชว์อ่ะที่ตาลไปเดินแล้วมีแอนโทเนีย
ถูกต้องไหมคะ พอทีเจแสดงมินิคอนเสิร์ตเสร็จเรายัง
วันนั้นงานมัน late จริงไหม
late จริง
มี
เออ
อ่า
late จริงค่ะวันนั้น
ดีเจในการ
คืออย่าไปว่าน้องจริงๆอะคือน้องอะทำงานทั้งวันเลยแล้วตอนที่ไปนั้นน่ะน้องก็ไปงานก่อนหน้านั้นมาด้วยมาแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปงานแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กันเดินมา scratch แผ่นมาเปิดเดินมา mix เพลงให้เราได้สนุกกันต่อเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยติดลม
คือแล้วงานมัน run late ด้วยค่ะ
กับทีเจ
เพราะว่าคนไปเยอะมากๆก็เลยเหมือนน้องก็อาจจะแบบ late นิดหน่อยอืมเพราะว่าตอนนั้นอะคือหนูเสร็จแล้วหนูก็รีบกลับเลยเพราะหนูปวดหัวมากหนักหัว
อยู่ต่อกับทีเจ ได้ นะคะอ่ะในช่วงนี้ก็สามารถจับจองพื้นที่สามารถไป หา
เออ
เขาเรียกว่าของ
<laughs>
เราแสดงว่าเรายืนยันนะว่าน้องไม่ได้เลท
ว่างเล็กๆน้อยๆทาน ดื่มน้ำได้
ใช
งานอะไร
่ใช
เมื่อสักครู่น้ำดื่มม็อกเทลตรงนี้
่ค่ะ
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากกลิ่นเป็น